สวัสดีครับวันนี้กับผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็เรียกว่า นานๆทีนะครับที่เราจะได้มาถ่ายคลิปในที่แบบสงบร่มๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เรียกว่าวันนี้นะครับ ผมก็เพื่อนๆก็มีคนคอมเมนต์มานะว่า ให้ผมเนี่ยซื้อ125ใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยพามาดู125นะครับ เรียกว่า ในกระเป๋าเนี่ยมีแบงค์พันเลยครับเพื่อนๆนี่ ในกระเป๋านะโอ้ยมีแต่เมสครับ นี่ ในกระเป๋ามีแบงค์พันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย ถ้าถามว่าผมจะซื้อไหมล่ะครับ ผมพูดเลยว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตังค์ผมไม่มีนะครับผมเพื่อนๆผมยังแค่นี้เป็นก้อนสุดท้ายของผมแล้วในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาไปซื้ออะไรเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ๆบ้างในตัวผมก็คือผมเอาไปซื้อพวกนั้นหมดแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่ารถแต่ละคันที่ผมพามา ให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีรถอะไรบ้างนะครับผมนะก็บอกเลยว่าแต่ละคันเนี่ยมีทั้งทรงเว้นแล้วก็ทรงธรรมดานะครับ เราไปดูคลิปกันเลยครับผมวันนี้ก็มาในรูปแบบที่แบบว่าแตกต่างจากเดิมนิดนึงเพื่อนๆก็คงจะเห็นผมเนี่ยทำรถมาเยอะใช่ไหมแต่วันนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเราไม่ได้มาซื้อนะครับ เรามาขายนะครับ วันนี้ก็คือเราจะมาขายก็คือเป็นรถใช้งานนะครับ มีบังลมหัวฉีด3คันเอ้ยไม่ใช่ บังลมนะครับ2คันเป็นหัวฉีดสตาร์ทมือ ก็ผมบอกเลยว่าเป็นรถใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่า แต่ถ้าใครซื้อไปทำรถเว้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมมาขายรถใช้งานเฉยๆก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นรุ่นใหญ่แต่คันนี้เนี่ย เอาเป็นว่าเป็นรถเว้นแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเว้น ถ้าเกิดใครจะซื้อคันนี้นะครับ ก็เป็นบังลมแบบเป็นหัวเหี่ยวนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ 30,000 อันนี้เป็นลูก โซ ชัก 3หรือชัก5ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าในเครื่องเขาทำมานะครับ มันก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เปิดไปที่ 30,000 ก็มีคลัตช์มือ นะครับส่วนไมค์ก็จะเป็นเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ก็คือใครจะเอาไปจัดสภาพใหม่ก็เอาไปได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวคาบูนะครับ เป็นขอบ1ขอบ น่าจะ 1.2 นะครับ แล้วก็เป็นยางอิทไมดัสนะครับ ยางหน้าอิทไมดัส ยางหลังเนี่ยก็จะเป็น เมกลายวิงนะครับ ขอบดุ้ง อันนี้เราพูดตรงๆเลยครับ ขอบดุ้งแล้วก็จะมีฟักเท้าเจาะนะครับ เป็นท่อกูชุดสีเนี่ยยังใหม่นะครับ บอกเลยว่าถ้าไปเช็ดเนี่ยยังใหม่เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราจอดมานานเกินไปนะครับ แล้วก็จะเป็นทรงเบาะปาดสภาพคันนี้ก็เรียกได้ว่าเว้นได้สบายนะครับ เราพูดว่าเว้นได้สบาย แต่ถ้าใครจะเอาไปจัดสภาพใหม่ก็เอาไปจัดได้นะครับ และผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเอาไปเว้นหลังถนนได้สบาย แต่เราพูดแบบนี้เนี่ย เราก็ไม่ได้ส่งเสริมการเว้นหลังถนนนะครับ แต่ผมพูดไปตรงๆเลยว่า เราสามารถเอาไปเว้นได้เลยนะครับ อันนี้เป็น 59 ชัก 3 หรือชัก 5 โดยประมาณนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไปแกะแล้วลูกใหญ่กว่านั้นก็คือผลดีนะครับ แต่เราบอกว่าถ้าเป็น59ก่อนเพราะผมก็ไม่ชัวร์ถ้าถามว่าสตาร์ทติดไหมเดี๋ยวผมให้เจ้าของสตาร์ทคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเล่ากันนิดนึงอันนี้น่าจะเป็นอยู่ที่59แล้ว @BN99 เสริมความมั่นคงรวดเร็วทันใจด้านการเงินต้องที่นี่เลยครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนะครับและเกมที่ผมจะมาแนะนำนี่เลยครับเพื่อนๆเกม Casey Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆคอเกมเนี่ยเขารู้จักกันดีนะครับและถ้าเพื่อนๆไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถฝากถอนด้วย True Money Wallet ได้เลยนะครับเพื่อนๆสะดวกสบายมากๆและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมหรือว่าเก็บหน้าจอนี้ไปนะครับเพราะเขาจะได้รับโบนัส 20% เพิ่มไปเลยทันทีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @bn99 อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็อันนี้เนี่ยใครซื้อไปเว้นนะครับก็เรียกว่าสบายเลยใครจะซื้อไปจัดสภาพก็ไม่ค่อยจัดอะไรเยอะนะครับแต่ถ้าเอาไปเก็บพ่นสีใหม่ก็สบายนะครับอันนี้30,000นะอันนี้เนี่ยเอาไปเว้นได้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสภาพแบบเดิมๆเป็นรถหัวฉีดขับใช้งานนะครับเรียกได้ว่าใครสนใจก็เดี๋ยวผมติดเฟซพ่อค้าไว้ตรงนี้นะครับหรือว่าใครมาจากช่องผมเนี่ยลดไปเลยครับผม 1,500 นะ ถ้าเอาคลิปนี้ไปนะบอกเลยลด 1,500 นะครับหรือถ้าเกิดคุณอยากต่อรองราคานั้น ก็ไปต่อเองแต่ถ้าบอกมาจากผมเนี่ยเอาลดไปเลยนะครับ 1,500 ส่วนราคาตามวันนั้นก็ไปคุยเอาเองนะครับ อันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ อันนี้ ไม้ฟ้าหรือไม้ส้มวะ
ไม่ส้ม
ไม้ส้มนะครับโอเคเรามาสตาร์ทกัน ก็เรียกว่าสตาร์ททีเดียวนิ่มๆนะอันนี้นะครับก็คือสตาร์ทนิ่มๆนะครับก็เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูใหม่ เครื่องนะครับก็คือเงียบเราจะไม่รีวิวเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นรถใช้งานถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ ทักสอบถามราคาที่เฟซเขาได้นะครับอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ วัยผู้ใหญ่นะครับที่เขาซื้อรถไปใช้งานจริงๆ อันนี้เป็นหัวฉีดสตาร์ทมือ อีกคันก็สตาร์ทมือเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เรียกว่าไปเก็บ ชุดสีลายใหม่ก็น่าจะโอเคนะครับเรามาฟังคันนี้กันว่า อันนี้ก็จะเป็นลูกเดิมสตาร์ทมือเหมือนกันนะครับก็ มีรอยล้มบ้างในบางส่วนนะครับก็เรามาฟังเสียงสตาร์ทกัน ทั้งสองคันนะครับสตาร์ทนิ่งทั้งสองคันแล้วก็เครื่องเงียบมากๆนะครับเรามาฟังเสียงดู คันนี้จะดีกว่าตรงที่คันเร่งติดมือแต่ว่า ชุดสีก็แตกในบางส่วนครับก็ ทั้ง3คันเนี่ยคันละ 30,000 หมดเลยนะครับ แต่แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับผมนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยลดไปเลย 1,500 นะครับส่วน ลดอยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ตุรกีนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เฟซตรงนี้เลยนะครับก็คือเฟซเจ้าของที่เขาขายนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะก็เรียกว่าใครหาบังลมนะครับหรือ เพื่อนๆจะหาสภาพไหนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่นี่เนี่ยเป็นแนะนำเลยเป็นรถใช้งานนะครับที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ นะเพราะว่ามันไม่ใช่รถเอาไปเว้นแต่ถ้าคุณจะซื้อไปแล้วคุณจะไปจัดสภาพเป็นเว้นอะไรอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะครับเพื่อนรถเนี่ยก็จะมีเล่มพร้อมนะครับส่วนพรบเนี่ยแล้วแต่อาจจะขาดบ้าง อาจจะนู้บ้างแต่เล่มพวกมีเอกสารบัตรประชาชนมีครบนะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับก็เรียกว่ามีครบเลยทั้ง3คันมีเล่มหมดไม่ใช่รถขโมยนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่รถขโมยจะเป็นรถลักนะครับ รถลักของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกว่ามีเล่มทุกคันถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ตามนั้นเลยครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูสภาพรถจริงๆก็ทักเฟซไปได้นะครับผมนะก็คลิปนี้ผมก็คงไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆผมมาแนะนำรถ ที่แบบว่าสตาร์ทมือหัวฉีดคือหายากใช่ไหม125i เนี่ยหายากอันนี้เป็นไม้ฟ้าไม่ซ่อม อันนี้ก็น่าจะเป็นไม้ซ่อมเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยใครอยากได้รถก็ทักไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
Come and move that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Yo sé que estás pensándolo. Si te pido un beso, vendámelo.
DJ Trifandri
Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Que bebas de mi boca para ver cómo te sabe.